ผมนายพัชรพลโพไค
ผมนายอภิรัตน์ มณีโรจน์ครับ
สวัสดีครับผมจะมานำเสนอเรื่อง Logic Gate Logic Gate มี 8 ชนิด 1. AND Gate AND Gate เป็นอุปกรณ์ Logic ที่ใช้แทนกระทำในลักษณะการคูณของ Input ในระบบ Logic ซึ่งเป็น Input ตั้งแต่ 2 Input ขึ้นไปและมี 1 Output ซึ่งมีลักษณะวงจรสมมูลและตารางการทำงาน ต้องเอาอย่างต่อ 2. OR Gate OR Gate เป็นอุปกรณ์ดิจิตอลที่ใช้แทนกระทำในลักษณะกระบวนการของ Input ในระบบ Logic Input OR Gate มีตั้งแต่ 2 Input ขึ้นไปมี 1 Output ลักษณะวงจรสมมูลและตารางการทำงานของ OR Gate NOT Gate เป็นอุปกรณ์ดิจิตอลที่ใช้แทนกระทำในลักษณะกับสัญญาณให้มีค่าเป็นตรงข้ามกับ Input บางครั้งเรียกว่า Inverter ดังนั้น NOT Gate จึงมีเพียง 1 Input และมี 1 Output เท่านั้น สัญลักษณ์วงจรสมมูลและตารางการทำงานดังรูปครับ 4. NAND Gate NAND Gate เป็นอุปกรณ์ดิจิตอลที่ใช้แทนการกระทำในลักษณะตรงข้ามกับ AND Gate จึงคล้ายกับการ NOT Gate มาต่อเข้าที่ Output ของ AND Gate นั่นเอง NOR Gate เป็นอุปกรณ์ดิจิตอลที่ใช้แทนการกระทำในลักษณะตรงข้ามกับ OR Gate ดังนั้นจึงคล้ายกันนำออกจาก NOR Gate ต่อด้าน Output ของ OR Gate นั่นเอง แสดงดังรูป
Exclusive OR Gate Exclusive OR Gate เป็น logic gate ที่ใช้แทนการเปรียบเทียบสัญลักษณ์สัญญาณ Input มีสัญลักษณ์และการทำงานดังแสดงรูป Exclusive NOR Gate Exclusive NOR Gate เป็นอุปกรณ์ logic gate ที่ใช้แทนการเปรียบเทียบสัญญาณ Input เช่น Exclusive OR Gate แต่จะให้ผลตรงกันข้าม กล่าวคือ เมื่ออินพุตเหมือนกัน จะทำให้อินพุตมีค่าเป็น 1 หากอินพุตต่างกันจะทำให้อินพุตมีค่าเป็น 0 แสดงดังรูป
สวัสดีครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รักแฟนเพจทุกท่าน